กิจกรรมในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเสริมหลักสูตรเข้าไปให้น้องๆเนี่ยมีโอกาสได้สร้างผลงานที่ร่วมกับหน่วยงานของรัฐนะครับแล้วงานไม่ได้จบเพียงแค่วันนี้เรายังมีอีกประมาณ 3-4 เดือนข้างหน้าที่ต้องลุยกันต่อแล้วก็ขอบคุณทีมอาจารย์ด้วยนะครับที่ช่วยผลักดันให้กับน้องๆได้มีผลงานในวันนี้ก็ขอบคุณทุกส่วนนะครับที่มาร่วมกันในวันนี้นะครับ
เป็นศูนย์นะครับก็มีฝากด้วยนะครับ
งานนี้เป็นงานสำคัญงานหนึ่งที่ทางสสรได้ขับเคลื่อนตลอดระยะเวลาที่ดำเนินการมา เราเริ่มตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนะคะขอให้น้องได้ภูมิใจนะคะ ครั้งนี้เนี่ยเราทำการศึกษาตัวเอกลักษณ์ชุมชนด้วยกัน มาร่วมคิดร่วมออกแบบด้วยกันและสามารถไปสร้างจริงได้
การจัดอบรมในครั้งนี้ เราเน้นไปที่กลุ่มเด็กและเยาวชนเพราะเราเล็งเห็นว่า กลุ่มเด็กและเยาวชนเหล่านี้จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติในอนาคต
ผมเชื่อมั่นว่าโครงการนี้จะสามารถพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพให้กับคนรุ่นใหม่ในจังหวัด ให้มีความคิดสร้างสรรค์ในการประยุกต์ใช้องค์ความรู้
น้องๆเนี่ยมาจากหลายหลักสูตรครับภาษาไทย คหกรรม ศิลปกรรมนะครับดังนั้นเนี่ยมีความหลากหลายมาก สิ่งในวันนี้เนี่ยคณะกรรมการต้องแจ้งว่าเราอาจจะมองดูในเรื่องของแนวความคิด เพราะว่าน้องๆเนี่ยเป็นเยาวชนของสกลนคร ดีเทลหรือแนวความคิดบางอย่างอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่ได้นึกถึงก็ได้ ดังนั้นเราอาจจะโฟกัสไปที่แนวความคิดและแรงบันดาลใจเป็นหลัก